เสื้อชีฟองสีพื้น à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นชีฟองเนื้อออกแบบ texture เนื้อเยื่อไม้นะคะ เนื้อสวยมาก ด้านบนจะแต่งเป็นผ้าเอ่อชีฟองงานปักนะคะ อันนี้เอาไปปักขึ้นใหม่เป็นชิ้นโดยเฉพาะเลย คือปักออกมาเหมือนเป็นลูกไม้นะคะ อันนี้เอาไปปักฉลุแล้วก็แต่งแถบแต่งแถบทิมลูกไม้ ด้านหน้าจะเป็นผ่าคอนะคะ ผ่าตรง แล้วก็ติดกระดุม เส้นเอ่อระบายวีตรงนี้จะทำให้ดูเพรียวขึ้นนะคะ แล้วก็คอเขาจะต่ำลงมานิดนึง ส่วนทรงแขนตัวนี้แขนจะเป็นสี่ส่วนนะคะ ยาวลงมาหน่อย แล้วก็ใส่เป็นระบายลูกไม้สองชั้น ไม่มีรั้งถ่วงด้านในนะคะ ทรงเขาจะปล่อยๆออกมา มาทั้งหมดสามสีนะคะ มีสีขาว สีแดง แล้วก็สีกรม มีไซส์ S ถึง สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ ด้านหลังก็จะต่อ V แบบ detail แน่นมากสวยมากนะคะ ตัวนี้ มีสามสีนะคะ